มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชัยภูมิอ่วมฝนถล่มทั้งคืน น้ำป่าหลากท่วมสี่อำเภอ บ้านเรือนจมบาดาล วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดพายุฝนกระหน่ำตลอดทั้งคืนในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันใน สี่ อำเภอ ได้แก่อำเภอเมือง อำเภอบ้านเข้า อำเภอแก้งคร้อ และอำเภอเทพสถิตค่ะ โดยพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักสุดก็คืออำเภอบ้านเข้านะคะ มวลน้ำสีแดงขุ่นจากเทือกเขาและลำห้วยสายสำคัญ ไหลบ่าเข้าท่วมถนน สองศูนย์หนึ่ง บริเวณหน้าวัดบ้านนนแดง รถยนต์หลายคันจมน้ำเสียหาย นอกจากนี้ถนนสาย สองสองห้า ชัยภูมินครสวรรค์ ตั้งแต่หน้าวัดบ้านหนองบ่อ และหน้าวัดหนองไผ่ตำบลนนแดงที่ถูกน้ำท่วมสูง รวมถึงบ้านเรือนและก็ร้านค้า และวัดริมถนนชัยภูมินครสวรรค์หลายแห่งจมบาดาล ชาวบ้านและพระสงฆ์ต้องเร่งอพยพขึ้นสู่ที่สูง หลายรายต้องไปอาศัยกินอยู่บนศาลาวัดชั่วคราวค่ะ ชาวบ้านหนองบ่อตำบลโนนแดงเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ตนเองลุกขึ้นมาเตรียมของไปทำบุญช่วงตีสาม แต่ไม่ทันไรน้ำป่าไหลทะลักเข้าบ้านอย่างรวดเร็ว ข้าวของเสียหายแทบทั้งหมด ทั้งข้าวเปลือกข้าวสาร เครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็ทรัพย์สินอื่นๆมูลค่ากว่าแสนบาท เพราะว่าในบ้านมีเพียงผู้สูงอายุ ไม่ทันขนหนีน้ำ ตั้งแต่เกิดมากว่า เจ็ดสิบหก ปี เพิ่งจะเคยเจอน้ำรุนแรงเช่นนี้ ทั้งนี้พายุฝนที่ตกลงมาในจังหวัดชัยภูมินะคะ ยังคงทำให้ถนนหลายสายถูกน้ำท่วมขัง และสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน สี่ อำเภอสำคัญ ซึ่งเป็นโซนเศรษฐกิจส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ และการสัญจรอย่างหนักด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ